สวัสดีครับ วันนี้พามาดูฟักหอมนะครับ ที่เราปลูกเอาไว้ ไม่กี่หลุมหรอกครับ แล้วก็ทำค้างแบบว่าเล็กๆนะครับ ด้วย เสาไม้ไผ่ แล้วก็ใช้ เส้นเอ็นนะครับขึง นี่ตรงนี้ครับเส้นเอ็นครับ ทีนี้ปัญหาก็มีอยู่ว่านะครับ ลูกฟักหอมเขาลูกใหญ่นะครับเครือ เครือเขาก็ใหญ่นะครับดูเครือเขานะครับขนาดเครือของเขานะครับเขาก็ใหญ่ เพราะฉะนั้นเส้นเอ็นเส้นเล็กๆก็จะรับน้ำหนักได้ไม่ไหวนะครับเราก็เลยหาวิธีการนะครับ รับน้ำหนักของฟักหอมนะครับ จริงๆแล้วเราควรจะทำค้างให้ใหญ่ๆนะครับแต่ว่าช่วงนั้น เราไม่มีเวลาในการทำค้างให้เขานะครับก็เลยใช้วิธีการนี้ก่อนนะครับ เพื่อชะลอเวลา นะครับให้เขาขึ้นค้างนะครับขึ้นไม้เลื้อยขึ้นไปนะครับ อ พอชะลอเวลาเสร็จนะครับก็ปรากฏว่าเราก็จะมองเห็นว่าเขารับน้ำหนักไม่ได้นะครับก็เลย หาวิธีการรับน้ำหนักนะครับก็คือทำให้ ลูกฟักหอมอยู่บนค้างได้นะครับโดยที่เครือของเขาไม่หล่นลงมาแล้วก็ไม่ขาดลงมานะครับก็จะทำให้ เครือของต้นฟักหอมนั้นขาดลงมานะครับแล้วก็ ลูกอาจจะเสียหายนะครับก็เลยใช้วิธีการนี้ครับเอาตะข่ายอย่างนี้ครับตะข่ายสีฟ้านะครับผ้าตะข่ายสีฟ้านะครับ มามัด เอาใช้เชือกปอฟางนะครับมัด นะครับ ที่มุมสี่ด้านนะครับ มุมสี่ด้านแล้วก็มัดคล้องขึ้นมาด้านบนนะครับมาคล้องไว้กับ ค้างไม้ไผ่นะครับที่พาดขวางกับเสาไว้นะครับ แบบนี้ครับ เพื่อที่จะรับน้ำหนักเวลาที่ลูกเขาโตนะครับแล้วเขาจะห้อยลงมานะครับ ก็ใช้วิธีการนี้ครับ เราไม่ได้ป้องกันแมลงนะครับเพราะว่าแมลงไม่มีนะครับในสวนเรา ตั้งแต่ปลูกฟักหอมมาสองปีนะครับยังไม่เคยเห็นแมลงรบกวนนะครับเพราะฉะนั้น เรา อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันแมลงได้หรอกครับจริงๆแล้วนะครับถ้าถ้าเราห่อทั้งผลนะครับถึงจะป้องกันแมลงได้ด้านบนเราเปิดเอาไว้นะครับ เพราะว่าสวนเรายังไม่พบปัญหาเกี่ยวกับแมลงของฟักหอมนะครับ ก็เลย ไม่ได้ป้องกันแมลงนะครับแต่อันนี้แค่พยุงลูกไว้นะครับ ไม่ไม่ให้เขาดึงเครือให้ขาดจากด้านบนนะครับ เนี่ยครับ ส่วนลูกนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ ผ้า ตาข่าย อุ้มเอาไว้นะครับมัดเอาไว้แต่ว่าเขาวางอยู่บนไม้อย่างนี้นะครับเขาก็ไม่หล่นครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเขาไม่หล่นครับเขาจะอยู่แบบนี้ครับจนกระทั่งลูกเขาแก่เลยนะครับ ด้านนี้ก็มัดเหมือนกันครับสี่สี่มุม อันนี้ครับ นี่ก็มัดเรียบร้อยครับ พยุงเอาไว้ส่วนด้านบนครับ ด้านบนนี้ลูกนี้ครับจะเห็นว่าเครือเขานะครับไปพาดอยู่กับกิ่งไม้ไผ่พอดีนะครับด้านบน ก็เลยกิ่งไม้ไผ่กิ่งนั้นนะครับ ซีกนั้นนะครับเขาก็รับน้ำหนักไว้อยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ไม่ทำเอาไว้นะครับไม่ใช้ ผ้าสีฟ้านะครับล้างเอาไว้ นะครับ ก็เป็นวิธี นะครับที่ใช้ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับชั่วคราวนะครับ จริงๆแล้วเราควรจะทำค้างให้แข็งแรงนะครับแต่ว่าช่วงนั้นเราไม่มีเวลาครับเราทำแค่นี้ครับเรามีเวลาทำค้างแค่นี้นะครับ เราก็เลย มาแก้ไขปัญหาเอาตามหลังนะครับโดยวิธีนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่มีค้างนะครับหรือเสา ที่แข็งแรงอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็คงจะต้องมา มาทำเพิ่มนะครับ เพื่อรับน้ำหนักของลูก อื่นๆนะครับที่จะ โตขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ในการปลูก ฟักหอมนะครับ ท่านใดที่มีเวลาน้อยๆนะครับก็สามารถที่จะทำค้างแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ค่อยมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาทีหลังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับโอกาสหน้านะครับจะได้มาอัปเดตให้รับชมอีก ครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ